อ่าบอกลุงแจ้ด้วย
จะเงียบก่อนนะ
อืม
อย่าหันมาถามนะตอนเดินนะ
อืม
เข้าไมค์ เสียงค่ะ แต่เวลาเขาอยู่
ไม่เป็นไร ที่เปิดยังเปิดยัง
เปิดแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอ
ครับ ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศการนับคะแนนนะครับวันนี้นะครับ เป็นการนับคะแนนที่เลือกตั้งสรรหาล่วงหน้าเมื่อ สิบเก้า ธันวา นะครับ หน่วยนี้เป็นการนับคะแนนของผู้ตรวจสอบกิจการนะครับ กำลังนับอยู่มีสองทีมนะครับตอนนี้นะครับ กรรมการนับคะแนนอยู่ แล้วก็ถัดมา เป็นการนับคะแนนของแต่ละหน่วย ตอนนี้เป็นสรรหาล่วงหน้าของหน่วยพระโต๊ะนะครับนายสุรพลโทสุวรรณนะครับซึ่งมีเบอร์เดียวหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ ถัดมาช่องที่สามนี้นะครับ เป็นการนับคะแนนของประธานกรรมการดำเนินการ สวัสดีครับเป็นการนับคะแนนของประธานดำเนินการคือของท่านเบอร์หนึ่งบรรจงโลกมิตรและก็ นายเรืองชัยจิตพิรมที่สรรหาล่วงหน้าเมื่อสิบเก้ามกรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองคน ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการนับอยู่นะครับก็คงจะไม่เกินครึ่งชั่วโมง คงจะรู้ว่าคะแนนของ สรรหาล่วงหน้าคงจะเสร็จสิ้นนะครับ แต่ว่าช่องกลางนี้เป็นการนับ คะแนนของกรรมการแต่ละหน่วย ที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้นะครับและก็เลือกตั้งทั่วไปเนี่ย กรรมการที่มีการเลือกตั้ง มีหนึ่งอำเภอปะทิว อำเภอท่าแซะ อำเภอปะทิวนี่สองคน แต่ว่าท่าแซะคนเดียว และของปะโต๊ะขณะนี้ก็เป็นคนเดียวเหมือนกันแต่ต้องลงคะแนนครับต้องลงคะแนนเหมือนกัน หน่วยละแม่หนึ่งคนหลังสวนหนึ่งคนปะโต๊ะหนึ่งคนที่มีแข่งกันคือมีสองหน่วยเลือกตั้งคือสองอำเภอคืออำเภอ ปะทิว อำเภอปะทิวนี่มีสองคนเลือกตั้งได้คนเดียว แล้วก็มีของหน่วยมัธยมครับหน่วยมัธยมก็สองคนเหมือนกันสรุปว่าที่มีการเลือกตั้งคู่แข่งกันมีสองอำเภอครับคือหน่วยปะทิวกับหน่วยมัธยมเท่านั้นนอกนั้นก็มีผู้สมัครคนเดียว แล้วก็ประธานดำเนินการนี่ก็มีสองคนคือเบอร์หนึ่งท่านบรรจงโลกมิตรและเบอร์สองท่านเรืองชัยจิตพิรมนะครับก็เป็นการสรรหาที่ว่าปีนี้ เลือกตั้งประธาน นะครับสรรหาสองคน เลือกตั้งกรรมการเนี่ยมีสองอำเภอสองหน่วยคือหน่วยประทิวกับหน่วย มัธยมนะครับและก็ผู้ตรวจสอบกิจการเนี่ย ผู้ตรวจสอบกิจการคือตอนนู้นนะครับหน่วยช่องแรกนะครับ ผู้ตรวจสอบกิจการเนี่ย จะมีสองทีมนะครับสองทีมที่ท่านได้ ดูในใบประกาศแล้วครับทีมแรกก็มีเบอร์หนึ่งถึงหนึ่งสองสามเก้าทีมที่สองก็สี่ห้าหกเจ็ด ขณะนี้ก็เป็นการนับคะแนนของผู้ตรวจสอบกิจการอยู่นะครับ ก็คิดว่า เลือกตั้ง สรรหาล่วงหน้าเมื่อสิบเก้าธันวาคมคงจะเสร็จสิ้นภายในหนึ่งครึ่งชั่วโมงนี้และหลังจากนั้นก็คิดว่า คงจะรอผลคะแนนของแต่ละแต่ละอำเภอแต่ละหน่วยครับนะครับ ก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับประมาณรู้ผลไม่เกิน หนึ่งทุ่มตามที่ท่านผอ.กิจจาแก่งการไถได้พูดไว้ว่า จะดำเนินให้เสร็จสิ้น นะให้รวดเร็วเพื่อให้สมาชิกได้ทราบกันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกมาฟังคะแนนกันนะครับมาฟังคะแนนกัน เป็นอย่างดีนะครับผมจะไล่ไปที่ ของหน่วยท่าแซะนิดนึง ที่หน่วยท่าแซะวันนี้นะครับ ที่ประธานของหน่วยเลือกตั้งอำเภอท่าแซะ คือท่านผอ.ธานีธรรมผอ.นีสำรันอิน
ครับ
ท่านเป็นประธานหน่วยเลือกตั้งของท่าแซะนะครับ
กรรมการสรรหาประจำหน่วยท่าแซะ
หน่วยท่าแซะกรรมการสรรหาของท่านมีกี่หน่วยครับ
เอ่อมีสองสองที่ลงคะแนนครับ
สองที่ลงคะแนน
ครับมีสองที่ลงคะแนนครับ
แล้วเป็นว่าของท่าแซะนี่มาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
เอ่อ ครั้งที่แล้วเอ่อที่ที่เลือกตั้งวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ครั้งที่แล้วนี่ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เท่านี้ครับ
ผู้ผู้มาใช้สิทธิ์ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนั้นประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
ครับแต่ว่าท่าแซะนี่มีผู้สมัครคนเดียว
เอ่อ
กรรมการ
กรรมการดำเนินการมีคนเดียวครับ
ครับแต่ว่า
แต่ว่าต้องสมาชิกต้องมาลงคะแนนให้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับผม
ครับ
ของประธานดำเนินการก็มีสองท่านเหมือนเดิม
ครับครับ
ครับ คิดว่าท่าแซะหนักหนาอะไรไหม
ก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยครับ
สมาชิกอะไรไหม ไม่มีนะครับโปร่งใส
มาครับครับครับ
ครับขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับอันนี้เป็นของท่านผอ.ธานีสำรันอินนะครับท่านเป็นกรรมการสรรหาของหน่วยท่าแซะนะครับตอนนี้ท่านก็มาดูกันนับคะแนนล่วงหน้าอยู่ก็คิดว่า ชัวร์พวกเราทำงานกันชัวร์
ครับครับโปร่งใส
ท่านทำมาหลายสมัยแล้ว
ครับครับผม
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับครับ
ครับอันนี้ก็ดูบรรยากาศนะทั่วไปก่อน และเดี๋ยวสักพักก็เราจะมารายงานกันต่อไปนะครับนะ
บรรยากาศ
เนี่ยเขาก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ เนาะอีกครึ่งชั่วโมงเสร็จครับ มาวันนี้มันลงไม่ได้นะ
เออไปได้เลย
อ๋อ
มันเริ่มรู้หน้ามันลืมเลยไม่รู้
พูดได้ไหม ครับวันนี้นะครับขณะนี้เป็นการนับคะแนนของ หน่วยบำนาญ หน่วยที่สามและสี่ อันนี้เป็นหน่วยสี่ครับนะครับ เป็นการนับคะแนนของ ประธานดำเนินการนะครับขณะนี้นะครับ คะแนนของเบอร์สองกำลังนำเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ อันนี้เป็นการนับสดเลยนะครับขณะนี้เป็นการไลฟ์สดด้วยนะครับ ประธานดำเนินการวันนี้ครับเบอร์สองนายเรืองชัยจิตพิรมก็กำลังนำอยู่ท่านเบอร์หนึ่ง ท่านนายบรรจงอยู่นะครับพอสมควรนะครับ แต่ว่า ยังไม่ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับนี่เป็นหน่วยสี่นะครับเป็นหน่วยสี่ ก็เราจะมาดู ก็สรุปว่ายังไม่ยังไม่เสร็จสิ้นนะ เราจะพาไปดูหน่วยสามบำนาญนะครับ หน่วยสามบำนาญขณะนี้ก็กำลังนับอยู่เช่นกันครับ ที่ใต้อาคาร อเนกประสงค์ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรเรานะครับในขณะนี้ นี่เป็นบรรยากาศของเจ้าหน้าที่แต่ก็มี สมาชิกมาดูผลก็น้อยครับนะน้อย ขณะนี้เป็นการนับ ของคะแนนหน่วยบำนาญหน่วยที่สาม ก็เรียนให้ท่านสมาชิกทราบว่า หน่วยที่สามนี่คะแนนนะครับ ขออนุญาตครับขอเข้าดูคะแนนนะครับ ขณะนี้ก็เบอร์สองเช่นกันครับก็กำลังนำอยู่เบอร์เบอร์หนึ่งอยู่ นำอยู่ประมาณ เท่าตัวนะครับขณะนี้ คือเบอร์สองคือนายเรืองชัยจิตพิรม นำนายบรรจงลูกมิตรอยู่นะครับแต่ว่าในบัตรยังมีเยอะแยะนะครับยังไม่เสร็จสิ้นทีนะครับ ก็ คณะกรรมการเราเจ้าหน้าที่เรากกตเราทำหน้าที่โดยความโปร่งใสทุกคนนะครับมีการดูบัตร บัตรเสียก็มีบ้านนะครับบัตรเสียก็มีตอนนี้บัตรเสียมีมีหนึ่งมีหกใบเท่านั้นเองมีหกใบนะครับก็คิดว่า ไม่ประสงค์ลงคะแนนก็มี สรุปว่าหน่วยบำนาญ หน่วยที่สามกับสี่ นายเรืองชัยเบอร์สองนำนายบรรจงลูกมิตรอยู่นะครับผมครับผม ก็ดูบรรยากาศทั่วไปก่อน